รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับพี่ตังนะคะ
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็น้องอิมนะคะสองคู่หูสุดซี้กับรายการ CEO ซี้ปึกนั่นเองค่ะ
ซีเปอร์ครับ อยากรู้จักตัวจริงจริงส่วนตัวส่วนตัว แล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปเจอ การเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรของโตชิบ้าเนี่ยซึ่งแตกต่างจากที่อื่นไม่เหมือนใคร
อุ้ย
เรียกว่าเราจะไปเจาะลึกกันเลย
เรียกว่าไปเจาะลึกกันเลย โอเคนี่อยากจะรู้
ไปเรียนรู้เคล็ดลับของเขาเขาทำอะไรกันบ้าง
อ่ะ
น่าสนใจแค่ไหน
โอเคค่ะตามมาเลยค่ะ
ไปกันเลยไหม
let's go ตังคะ
เจอเลยครับ ทำไม
น้องอิมว่านะ เดี๋ยวเราไปแอบดูนะ เขาก็ต้องกำลังแบบว่าวางแผนธุรกิจต่างๆ การตลาดอะไรอย่างนี้
พี่ว่าไม่ต้องแอบหรอกเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เลยวันนี้เราบอกเราอยากมารู้ของจริงไม่ต้องแอบเราไปแบบเปิดเผยเลยดีไหม หรือไง
ดีค่ะทำไมเราต้องแอบด้วยนะ
เดี๋ยวต้องไปถามแล้วทำอะไรกันเราบอกนี่จะส่วนตัวส่วนตัวด้วยวันนี้ สวัสดีครับคุณกอบกาญ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับส่วนตัวส่วนตัวเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ เห็นนะว่ายืนเรียงแถวรูปตัวยูเลยค่ะ
นั่นสิครับ
ก็เป็น morning speech ของเราค่ะ เราทำกันทุกทุกทุกเช้า
จะบอกนี่เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ปฏิบัติตลอดมา
ใช่ค่ะ เป็นเวทีสำหรับการสื่อสารสำหรับคนในองค์กร สิ่งที่เราทำเนี่ยเริ่มต้นก็คือเราจะมีการ
ครับ
เข้าแถวแล้วก็ร้องเพลงชาติร่วมกัน นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการ ทำให้เราได้นึกคิดก่อนทำงานทุกวันว่าเราอยู่นี่เราอยู่เพื่อใคร
ยืน
เราทำเพื่ออะไร
เพื่อแผ่นดิน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการ มีคิวพูดอะค่ะว่าวันนี้เรามีอะไรบ้าง มีเกี่ยวกับสินค้าอะไรใหม่ๆไหมเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆไหมหรือมีโปรแกรมอะไรต่างๆ
อัปเดต
สิ่งที่ต้องรู้ หรือต้องการแก้ไขปัญหา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหัวหน้าแผนกเนี่ยหรืออาจจะตัวประธานใหญ่เนี่ยก็จะต้องมีการพูดเล่าให้ฟังว่าคิดยังไง หรือมีอะไรที่อยากจะบอกกล่าว ก็เป็นเวทีที่สำคัญ
ให้พี่ขอบคุณเขาดำเนินการปกติเลยนะเราจะได้เห็นสภาพบรรยากาศที่เป็นจริงเป็นยังไง
อยากเห็นค่ะ เริ่มทำงานนี้ที่นี่กี่ปีแล้วคะ
ก็20กว่าปีแล้วค่ะ
อ่า
20 กว่าปีเห็นว่า
คือกุมบังเหียนจริง20กว่าปีแต่อาจจะทำมาก่อนนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ถ้าเกิดเริ่มต้นทำงานจริง20กว่าปีแต่ว่าที่มาเป็นในตำแหน่ง chairperson เนี่ย
อ่าอ่า
ก็คงตั้งแต่ตอนที่คุณพ่อเสีย
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ก็
อืม
สักประมาณสัก 4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
โตชิบ้าเนี่ยบริษัทแม่อยู่มาได้130กว่าปีเนี่ย หลายคือส่งทอดต่อมารู้กี่รอบเนี่ย
ยอด
อืม
เป็นเพราะว่ามันต้องมี innovation ตลอดมันต้องมีคนกล้าคิดใหม่
ครับ
ค่ะ
กล้าเปลี่ยนแปลง
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อกี้นี่ที่อย่าง morning speech ที่น้องก็พูดถึงเรื่องตู้เย็นอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยปกติตู้เย็น1ประตูเนี่ยบางคนก็จะบอกว่ามันเป็น sunset industry หรือเปล่า
อ่
เออ
มันเป็น
า
ขา ลง
sunset product เพราะว่าตู้เย็น1ประตูอ่ะ
มันหมด
นะ
เดี๋ยวนี้มันต้อง 2ประตู3 ประตู
ไปแล้วหมดยุคไปแล้ว อ่าอ่า
ใช่
แต่เราบอกว่ามันถ้าเกิดเราคิดว่ามันไม่เซ็ตอ่ะเราคิดว่ามันเป็น sunrise อะพระอาทิตย์
อ่า
ค่ะ
ขึ้นเนี่ยแล้วเราใส่ innovation เข้าไป
แต่เราอินโนเวชันใหม่ๆเข้าไปเออ
รูปแบบนี้หนูชอบมากเลยมันเป็นการแบบว่าเพราะปัจจุบันเนี่ยคนจะเล่นเรื่องการตกแต่งบ้านค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ
เออ
คือตู้เย็นนี้เข้ามามันทำให้แบบว่าประดับบ้านให้ดูเท่ขึ้น
เออ
แล้ว
อืม
ดูแบบว่าสวยขึ้น
มันเปลี่ยนด้วยนะเพราะเราจับไลฟ์สไตล์ได้ว่าคนในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
หลายคนเนี่ยเริ่มแยกครอบครัวออกไป
อ่า
อ่า
แล้วก็ ไปอยู่แบบบางทีเป็นคอนโดเล็กๆหรือบ้านเล็กๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ จะใหญ่ๆไปใส่ก็ไม่เหมาะอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องเป็นชิ้นเล็กที่ดูเก๋
อ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนคนบอกว่า1ประตูคือตู้เย็นราคาถูก
า
อ่าใช่
เออ
แล้วก็เลยเปลี่ยนภาพพจน์บอกว่าไม่ใช่นะ1 ประตูเนี่ยสำหรับคนรุ่นใหม่ซึ่งมีไลฟ์สไตล์แบบใหม่
เออ เออ
เห็นเขาบอกว่าพี่ทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการประกอบการแกะอะไรทำได้ทุกสิ่งคือโตชิบ้ามีตัวอะไรมาใหม่ๆพี่ก็สามารถแบบว่าเออประกอบได้จริงหรือเปล่าคะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเพราะว่าตอนเริ่มมาทำงานเนี่ยจะอยู่แผนกโฆษณา
เออ
อ่
เออ
ตอนนั้นก็
า
เขาญี่ปุ่นก็คงคิดว่า เพราะเรียนสถาปัตย์มา
เอา
อ๋อ
ดีจังเลย
เขาก็เอ๊ะอะไรมันใกล้ที่สุดก็เอาแผนกโฆษณาแล้วกันแต่คำว่าแผนกโฆษณาสมัยนั้นเนี่ย
เออ
คือยังไงคะ
มันก็ไม่มีใครเลย
เออ
ค่ะ
มันเหมือนเพิ่งเริ่มอะค่ะ
ครับ
ก็มีเราคนเดียว
เออ
กับมีน้องอีกคนหนึ่งซึ่งเขาเป็น
ครับ
marketing อยู่บางทีเขาก็มาช่วยเราหลายๆอย่างที่เราคิดที่จะต้องทำเนี่ยเราต้องทำเอง
ครับ อืม อืม
แต่จริงๆมันเป็นอะไรที่ดีถ้าเราจะเติบโตขึ้นมาที่จะมาบริหารคน
ตั้งแต่ แรกเริ่มเลย อืม
หมู่มากเนี่ยเราไม่
ค่ะ
อืม
เข้าใจว่าเขาผ่านอะไรกันมาบ้างเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะบริหารเขาได้
อืมอืม ครับ
อืม
มันณตอนนั้นเนี่ยเป็นโอกาสได้ลงลึกเพราะฉะนั้นเวลาเราสินค้าไปโปรโมทอย่างเงี้ย
นะคะ
แกะกล่องสินค้าไปเจรจาลูกค้า
อืม
พวกนี้ต้องทำมาหมดแล้ว
เดี๋ยวได้เรียนรู้หมด
ค่ะ
คือต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่าเริ่มต้น
อืม อืม
ไปกับรถขนของก็เคยเอาสินค้าไปลงอะไรต่างๆดูว่าเวลาแผนกขนส่งเขาส่งของเขาติดปัญหายังไง
เออ อืม ครับ
อืม
ครับ
คือทุกเรื่องต้องอย่างน้อยต้องเคยได้สัมผัสมาบ้าง
อะไรว่าเป็นผู้บริหารตัวจริงที่เรียกว่าได้ฝึกงานมาตั้งแต่แรกเริ่มเลย
ค่ะ
นะเรียกว่าต้องบอกจะบอกตั้งแต่งาน ใช้แรงงานมาเลยนะนั่นแหละทุกระดับผ่านมาหมดละ
ค่ะ
ค่ะ
ว่างั้นแต่ในช่วง 20 กว่าปีที่ทำงานมา
ค่ะ
แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งผมเห็นภาพในห้องมันเยอะเลย
เยอะมากใช่ตอนแรกมันจะถาม
มีเบียร์ มีความผูกพันหรือว่าเรามีส่วนอะไรเกี่ยวกับภาพต่างๆเหล่านี้ไหม
หรือชอบหรืออะไรไงคะเต็มไปหมดเลยค่ะ
คือคำว่านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตนะคะ
อ่า
เป็นปรัชญาของเรา คือบางคนบอกว่าเป็นสโลแกนขายของ
อ่า
เราคิดว่าเราทำธุรกิจเนี่ย
เออ
ค่ะ
เพื่อ
อืม
นำคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตสำหรับเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะพวกเรากันเองผู้ถือหุ้นหรือพนักงานหรือแม้กระทั่ง dealer เราแล้วก็คนซื้อสินค้าเราแต่เราทุกๆคนในสังคมเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เราต้องร่วมรับผิดชอบงั้น
อืม
อืม
กิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยเราถือว่าเป็น part of work เลยเป็นชีวิตของพวกเราพนักงานที่อยู่กับเราเนี่ยจะต้องมีกิจกรรมที่ทำเพื่อส่วนรวมด้วย
อืม อืม
แล้วก็
เออ
อืม
นั่นคือสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมตอนเช้าเราต้องร้องเพลงชาติ
เออ อ่า
เป็นการเหมือนกับ
อ๋อ
อืม
ตอกย้ำ
ค่ะ
ว่าเราอยู่เนี่ย
ความรักชาติอืม
เราต้องอยู่เพื่อส่วนรวมไม่ใช่อยู่เพียงแค่ฉันคนเดียว
อืม อืมอืม
ค่ะ
ครับ
และกิจกรรมที่เพื่อสังคมอันสำคัญมากของเราอันแรกๆที่เราทำคือศิลป
อืม ครับ
ค่ะ
วัฒนธรรม เราคิดว่าเราอยู่ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ย
อ๋อ อ่า
มันเป็นเราผลิตพวกวัตถุ
ครับ
แล้วเรามีความรู้สึกปัญหาหนึ่งของบ้านเราก็คือว่าเราเห็นแต่คุณค่าทางด้านวัตถุ
ค่ะ
ครับ
แต่เราลืมมองค่าอีก
อืม
ด้านหนึ่งซึ่งสำคัญอาจจะมากกว่าคือคุณค่าทางด้านจิตใจ
อืม
รูปภาพก็จะมาจากการประกวดบ้าง หรือบางทีศิลปินเขาก็ให้มาบ้าง
อืม อืม
แล้วก็จากการเปิดงานหรือด้วยความสนิท
อ๋อ
กันอะไรต่างๆ
ก็ให้
ครับ
เนี่ยค่ะก็มา
มา
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่เราอยู่ในออฟฟิศเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมาจากที่ว่าชนะรางวัลการประกวด
การประกวด
ค่ะซึ่งเราประกวดตั้งแต่ระดับเด็กขึ้นไปจนถึงผู้ใหญ่เลย
อ๋อ ครับ ครับ
อ๋อนี่มี
ทำมา 20 ปีแล้วค่ะ
เอา 20 ปีกัน
อืม
ค่ะ
นั้น
เรียกว่าเป็นประการสนับสนุนมาตลอด
น้องอิมเนี่ยนะคะเห็นคุณพี่บอกว่า
เออ
แต่ละชั้นแต่ละชั้นจะมีแบบว่าพนักงานแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มน้องอิม
โหจะให้พาทัวร์แล้วเหรอใจร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่า ช่วงหน้านะคะเดี๋ยวคุณกอบกาญนะคะจะพาเราสองคนและคุณผู้ชมนะคะพาทัวร์นะคะในบริษัทโตชิบ้านะคะจะมีอะไรบ้างคะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
ครับ อืม สักครู่เดียวครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วง CEO ซี้ปึ๊กนะคะในการทัวร์บริษัทโตชิบ้าแต่อันดับแรกนะคะที่อิมเห็นก็คือว่าโอ้โหเข้ามาเห็นรูปเยอะแยะมากมายนะคะพี่ตังคะ
นั่นน่ะสิ
อยากจะทราบ
พี่ก็เลยจะสงสัยว่านี่คืออะไรกันบ้างเดี๋ยวให้พี่น้องอธิบายดีกว่าเจ้าของ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ก็ อันแรกรูปที่ในออฟฟิศของตัวเองก่อนแล้วกันนะคะนี่รูป
ค่ะ
อืม
ของอาจารย์อิทธิพลตั้งโฉลกค่ะ อาจารย์อิทธิพลเนี่ยก็จะเป็น
อืม
หนึ่งในคณะกรรมการตัดสินงานอาร์ตของโตชิบ้า
อ๋ออืมอืมอืม
แล้วก็สไตล์ของอาจารย์อิทธิพลเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่ชอบเพราะว่าเป็นคนที่ชอบงานศิลปะที่เรียบง่าย
อืมอืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ จริงๆก็คงจะ abstract หน่อยแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะรู้สึกยังไงตีความยังไงแต่ว่าอาจารย์ทำได้สวยอะค่ะ
อืม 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 อืม
แล้ว
อืม
มันเป็นแผ่นเหล็ก
ก็
แล้วตามที่น้องดูแล้วคืออะไรครับเนี่ยมันสื่ออะไร
นะ ถ้าน้องอิมยังรู้สึก
เรียกว่าเป็น abstract ที่ abstract อ่ะมันเหมือนกับมันยังไม่ชัดเจน
คือ
มันอยู่ที่คนจะมอง
สำหรับตัวเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าอาจารย์คิดอะไรแต่มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยังรู้สึกถึงความเป็นไทยอยู่หน่อยๆแล้วก็อาจจะเป็นด้วยความที่มันมีเส้น
อ่า อืม
สี
ทองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
เชฟที่มันเป็นค่อนข้างมันจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยแบบสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมกลมๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่
เออมันเป็นวัสดุอะไรสักอย่างไหมฮะหรือว่าเป็น
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่า
อืมแปลกมากเลยเนี่ย
texture สวยชอบ
อืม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 
อะไรที่แบบง่ายๆแต่ว่าคิดไป
ค่ะ
นั่นสิผมกำลังจะถามว่า texture ใช่ไหมที่สื่อความเป็นไทยที่ดูแล้วเนี่ย
ได้เรื่อยๆ ทั้ง texture แล้วก็ form และอาจจะ
อ่า
สี
อ่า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 
เส้นอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ
นะคะ
อืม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 
ค่ะ
แล้วก็ด้านนู้นค่ะโอ้โหเยอะแยะมากมาย
ก็จะแบบ <laughs> หลากหลายค่ะ
อันนี้สีอะไรคะเนี่ย
ใช่ไหมอันนี้เป็นโต๊ะใช่ไหม
เขาเป็นศิลปินต่างชาติซึ่งมาอยู่เมืองไทยอะค่ะ
ใช่ป่ะเอ่ย อ่าอ่า
สวย
แล้วก็เพลินไปเจอกันที่ศิลปที่หอศิลป์แห่งชาติหรือไงเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันแต่เขาส่งงานให้ดูก็ชอบก็เลยเอามาไว้รูปหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
และอย่างรูปนี้ อย่างรูปนี่สมเด็จพระศรีตอนทรงพระเยาว์
ค่ะก็ตอนนั้นไปเปิดงานนะคะไปเปิด
ค่ะ
อ๋อครับครับ
งานอาร์ตแล้วก็เลยมีไปประมูลมา
ครับ อืมแต่วาดได้ดีมากเลยนะคุณ
แต่เพราะว่าคือยังไงก็ตามเนี่ยเราคือในห้องเนี่ยอยากจะมี
เหมือน ครับ
รูปในหลวงมีรูปสมเด็จื
อ มครับครับ
ค่ะ
มีรูปสมเด็จย่ามีรูปสมเด็จพระเทพ
โอ้ยิ่งอันนี้สวยจังเลยรูปวาด
สวยมากเลยเนาะข้างบน
ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
อืม
แต่ละห้องก็คือก็จะมีรูปวาดค่อนข้างมีทุกห้องเลยปะคะ
มีน่าจะทุกห้องเลยค่ะ
โอ้โอเค
เดี๋ยวลอง
เราไปดู
เดินดูดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
แต่ห้องนี้ก็จะมีประวัติหลากหลายอะค่ะ
นี่ผมอยากเห็นรูปไหนที่ ฝีพระหัตถ์ของพระเทพสมเด็จพระเทพ
นี่อันนี้เลยค่ะรูปประวัติศาสตร์แล้วรูปแรกตอนที่ท่านเสด็จ
อยากจะดูเลย อ๋อเนี่ยเหรอ
มาเปิดงานให้เรา
อันนี้ฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเลยเหรอ
ฝีพระหัตถ์ค่ะโดยแล้วเป็นสีของไทยด้วยนะคะสีของศิลปากร
อื
ผลิตในประเทศไทยแล้วก็แล้วหลังจากนั้นทุกปีท่านก็เวลาที่ท่านเสด็จท่านก็จะ
ม อืม 28 พฤศจิกายนปีอะไรครับเนี่ย
ปี45ค่ะ
45
ปี45ค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นภาพตอนที่ท่านทรง ค่ะ
เออ
อ๋อนี่ไง
แล้ว
แล้วก็ทุกคนก็จะแบบคอยดูเอ๊ะท่านจะวาดรูปอะไรปีนี้ท่านจะวาดรูปอะไร
ท่านก็ เออ เอออ๋อท่านจะมาวาดทุกปีเหรอ
ทุกๆปี ตอนถือว่าพอเปิดท่านก็จะวาด ส่ง
อ๋อ
วาดรูปซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าท่านเอ๊ะปีนี้จะคอนเซ็ปต์อะไรค่ะ
เรียกว่าทรงมีลายฝีพระหัตถ์ให้ทุกปีให้โตชิบ้า
ค่ะใช่ค่ะ
สวยงามมาก
แล้วก็ทรงมาเสด็จมามอบพระราชทานรางวัลด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้
ซึ่งถือว่าเป็น
เป็นเกียรติประวัตินะฮะ
แบบเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับโดยเฉพาะยิ่งกับศิลปินค่ะ
สูงส่งนะฮะ
ก็5ระดับก็ 100 กว่า
และ Things to Life เนี่ยหมายถึงอะไร
คนนะคะ Bring good things to life ค่ะ
อ๋อ Bring good things to life
เพราะว่า คอนเซ็ปต์ของเราก็คือว่า
อ๋อโอเคนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
เราไม่ได้เรียกว่าโตชิบ้าแต่เราเรียกว่านิทรรศการหรือการประกวด
อืมอืมอืม
นำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
ครับ
เพราะว่าเราถือว่าอะไรก็ตามที่เขาคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตโดยเฉพาะยิ่งคือศิลปะคืออะไรก็ได้ที่
อืม เราก็จะสนับสนุนส่งเสริมให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะเลยเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วค่ะ
และ
ปัจจุบันก็เป็นศิลปินถือว่าหนึ่งในที่เรียกว่า upcoming โด่งดังมาก
อื
แล้วก็
ม
แต่ก็เป็นรูปที่ค่อนข้างที่จะ controversial หน่อยก็จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับศาสนา
อ่า ใช่ใช่ อืม
ก็เกี่ยว แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย
พื้นเป็นจีวรนะคะเอ้ยมันสังเกตนะเนี่ย
ใช่ค่ะวาดบนจีวร ค่ะ
อื
แล้วก็ถ้าบทดูในแง่ของรายละเอียดนี้แบบ
ม
สวยมากเลยแล้วก็ทำให้คิดอะค่ะคือมองมีมุมมองได้หลายๆอย่างว่าในปัจจุบันนี้ศาสนาเป็นอย่างไรแล้วก็
ครับ อืม อืมอืม
แต่ว่าคือสำหรับเราเองเนี่ยเวลาประกวดศิลปกรรมเนี่ยเราจะใช้คำว่านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดกว้างทุกประเภทของไอเดีย
ครับ อ่า อ่าฮะ
ทำอะไรคะเนี่ย
อ๋อนี่ รดน้ำปีใหม่แล้วค่ะ
โอ้โห
ต้องเข้าพิธีด้วย
นี่ นี่เขามารับพี่น้องไม่ใช่พวกผมนะ
<laughs>
โอ้ประเพณีงดงามมาก
ห้ามหน้าอย่าห้ามหน้าหน้าน้องต้องเด้งไว้ก่อน
<laughs>
วันนี้เป็นวัน งกรานต์ หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรรวมขันกันเลยเข้าวัดแต่งตัว
ไม่ว่าทุกเทศกาลทุกเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่แล้วก็สงกรานต์แล้วก็จะมีกิจกรรมอย่างเงี้ย
หลักใหญ่ก็จะเป็น สงกรานต์
เรียกว่าเทศกาลสำคัญเราก็จะจัดงานอย่างนี้ให้
หลักถ้าเกิดหลักจริงๆก็จะเป็นมีรดน้ำสงกรานต์นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นปีใหม่จริงๆเลยปีใหม่
พนักงานได้มาร่วมกัน ปีใหม่ปีใหม่ ปีใหม่กับปีใหม่ไทย
ค่ะปีใหม่ไทย
อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้ค่ะเจาะลึกเรื่องครอบครัวนะคะ ก็เลยอยากจะถามคุณพี่ว่าคุณพี่ทำงานหนักขนาดนี้นะคะโหตื่นแต่เช้าอะไรอย่างนี้แบ่งเวลาให้ครอบครัวยังไงบ้าง
ต้องยอมรับนะคะว่าอาจจะยังบกพร่องอยู่ด้วยซ้ำ
อืม
ก็ไม่ได้มีเวลามากนักแต่ว่าอาศัยว่าเวลาที่มีอยู่เนี่ย พยายามทำให้เป็นเวลาที่มีคุณค่า
ครับ
แล้วก็ อย่างเช่นที่ว่าที่ถามว่ากิจวัตร ทุกวันทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยจะต้องเก็บไว้สำหรับส่งลูกไปโรงเรียน
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะ ไม่ถึงชั่วโมงอาจจะ 45 นาทีแต่เป็นช่วงที่สำคัญมากเลยเพราะว่า
อ่า
เป็นช่วงที่เรา
เรียกว่าไม่เคยขาด
ที่เราได้พูดคุยกับเขาใ
ค่ะ
ครับ
ห้เขาได้ว่าเขารู้สึกยังไงไปโรงเรียนมีปัญหากับเพื่อนไหม
เขาได้ระบาย
การเรียนเป็นยังไงหรือเขาอยากได้อะไรเขาคิดอะไรแล้วเราก็พยายาม
ครับ
เสริมความนึกคิดของเราเข้าไปแล้วก็
ครับ
ที่เราคิดว่าเราอยากจะปลูกฝังให้เขาได้รับเหมือนกับสิ่งที่เราเคยได้รับตอนสมัยที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตอนเราเป็นเด็กๆแล้วก็วันหยุดก็สำคัญค่ะ
ค่ะ
ก็คือวันธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ได้เฉพาะช่วงเช้า
ค่ะ
อืม
ช่วงเย็นเนี่ยเอาแน่ไม่ได้เลยว่ากลับกี่โมง
ครับ
แล้วแต่
แล้วก็
แต่ที่แน่กลับไปตรวจการบ้านลูกทุกวัน
ใช่ค่ะ
แล้วไงครับ
แล้วก็ได้วันหยุ
อ่า
ดบ้างแล้วก็จะต้องพยายามตกลงกับทางสามีเลยว่าช่วงนี้นะ ของปีเนี่ยเราต้องลาหยุดพร้อมกันนะก็พาลูกไปเที่ยว
เออ
อื
ครับ
แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไปภูเก็ตกันมา
ม
อืม
เพราะว่าลูกชายเนี่ยเขาเพิ่งไปเรียนดำน้ำ
อ๋อมีลูกกี่คนคะ
ครับ
2 คนค่ะ
อ๋อสองคน
อืมชายคนหญิงคน
ก็มี ค่ะลูกคนโตก็ชื่อไม้ไผ่อายุ15ค่ะ
อ๋อ
อื
เพลินตอนนี้เขาเรียนอังกฤษเพราะฉะนั้นก็จะกลับมาเป็นช่วงๆแล้วก็ลูกสาวอายุ
ครับ ครับ
11เนี่ยน้องแพรวา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ จะต้องนัดกันว่าใน1ปีอย่างน้อยต้องไปเที่ยวด้วยกันสักครั้งสองครั้ง
เออ เออ
มีกิจกรรมร่วมกัน
ร่วมกันแล้วก็ต้องตัดทุกอย่างเลยนะแล้วเราไปกับเขาตัดขาดจากที่อื่นเลย
ครับ
แล้วก็ได้พูดคุยได้อยู่ด้วยกันได้ให้เขาได้ยังไงได้รู้สึกถึงความเป็นครอบครัวค่ะ
อืม ครับ พี่ว่าได้เวลาพอสมควรแล้วนะ
ค่ะ
รบกวนเวลาพี่น้องมามากเลยวันนี้ครึ่งวันเต็มๆต้องขอบคุณพี่น้องมากที่ให้ความ
เจาะลึกเลย
รู้นะครับในเรื่องของจะบอกว่าเป็นเคล็ดลับความสำเร็จของโตชิบ้า
ค่ะ
แล้วก็นี่คือ The Ladies Behind the Throne นะแล้วถือว่าเป็นความสำเร็จที่โตชิบ้านั้นนำสิ่งดีๆสู่ชีวิตจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
และนอกจากนั้นยังเป็น leading innovation นวัตกรรมที่ล้ำหน้าตลอดนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
และกลับมาพบกับรายการของเรานะคะพี่อิมและพี่ตักนะคะ
ครับทุกวันอาทิตย์ที่2และ4ของเดือนครับวันนี้ลาไปแล้วครับกับ
ค่ะ
CEO ซีปึกสวัสดีครับครับ
ซีเปอร์ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย good night นะคะ
บ๊ายบายครับ สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
คำว่าสงกรานต์เนี่ยแปลว่าย่างก้าว แล้วมหาสงกรานต์ก็คือการย่างก้าวอันยิ่งใหญ่เป็นการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่คือไปอีกหนึ่งปี เราต้องหยุดแล้วก็คิดทบทวนชีวิตของเรา จะเป็นในแง่ของการทำงานในแง่ของชีวิตส่วนตัวเป็นอย่างไรบ้างแต่ที่สำคัญก็คือว่ามันไม่มีคำว่าสายเกินไป ที่เราจะย่างก้าวเข้าไปปีใหม่ของเราเนี่ย